สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดียามเช้าวันอาทิตย์ที่ 20 นะคะ เดือนตุลาคม 2567 แป๊บแป๊บเดียวก็จะสิ้นเดือนตุลาแล้วจ้า วันนี้นะคะแม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมสวนกันจ้ะ ที่สวนหลังบ้านอันน้อยๆนิดๆของแม่ผึ้งนะคะ ก็ตอนนี้แม่ผึ้งก็กำลังปลูกผักหลายชนิดหลายอย่าง แต่ก็ยังไม่ครบเนาะ โอ้ ไม่มีครบแล้วค่ะ ผักเยอะแยะเลยนะคะ ในโลกนี้ผักมีหลายอย่างเนาะ แต่เราอย่าพูดไปไกลจ้ะ เอาแค่ผักที่เรากินประจำวันนะคะ แบบกินบ่อยๆเนาะ นี่นะคะแม่ผึ้งก็ปลูกผักหลายอย่างเลยจ้า นะ ต้นที่อยู่กับต้นมะม่วงนั่นก็เป็นต้นผงชูรสนะคะ หรือว่าผักไชยานะ จะไม่ใช่คะน้าเม็กซิโกนะคะ ถ้าคะน้าเม็กซิโกเขาจะใบแหลมกว่านี้ค่ะ แล้วก็มีมะเขือพวงจ้า อันนี้จะเป็นมะละกอต้นเตี้ยนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นต้นชะอมค่ะ ต้นชะอม แล้วก็จะมีพริกจ้า พริกชี้ฟ้านะคะ มีอยู่สองต้น ต้นนี้ติดลูก แต่ต้นนั้นไม่ค่อยติดลูกจ้ะ พริกนี้จะเป็นพริกสีขาวจ้ะ คล้ายๆพริกกะเหรี่ยง แต่ไม่ใช่กะเหรี่ยงนะ แม่ค้าบอกว่าไม่ใช่พริกกะเหรี่ยง แต่เป็นพริกอะไรขาวๆนี่แหละ นะคะ <laughs> ตามนั้น อันนี้จะเป็นมะเขือตอแหลจ้า ตอแหลเหลือเกินนะเธอ ลูกเล็กนิดเดียว เอ้ย ไม่ใช่ ต้นเล็กนิดเดียวแต่ติดลูกดีมากค่ะนี่ โอ้ย ติดลูกดีมากเลย นี่ทางนี้ก็มีจ้า ทางนี้ก็จะเป็นถั่วพูค่ะ ขึ้นค้าง อ่ะ เดี๋ยวแม่ผึ้งจะเสริมค้างให้เขาอีกค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นพริก อันเนี้ยคล้ายๆพริกกะเหรี่ยง อาจจะเป็นพริกกะเหรี่ยงนั่นแหละ ไม่รู้จักนะคะ อันนี้ก็พริกชี้ฟ้าจ้ะ ทางนี้เป็นต้น ทางนี้ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นบวบเหลี่ยม เอ้ย ไม่ใช่ บวบหอม ทางนี้จะเป็นบวบเหลี่ยมนะคะ ใบไม่เหมือนกัน หรืออาจจะพูดผิดก็ขออภัย นี่เป็นมะเขือเทศขาว ดูเขาเลื้อย ทางนั้นก็จะเป็นดอกโพงพราม ดอกยี่โถแคระนะคะ แล้วก็จะมีถั่วอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่จริงแม่ผึ้งปลูกถั่วทั้งหมดตรงนี้นะคะ แต่เขาไม่งอก โดนฝนทับจ้ะตอนนั้นนะคะ แล้วก็มีแตง แตงกวาแม่ผึ้งจะปลูกไปถึงนู่นเลยนะ ถึงต้นที่ทำร่องผักอะ แต่เขาไม่งอกจ้ะ งอกสองต้นก็เลยเหลือสองต้นนะคะ แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นมะเขือจ้ะ มะเขือยาว มะเขือยาว นี่จะเป็นมะเขือเปราะ ที่ป้าผึ้งเก็บไปผัดเผ็ดไก่นั่นแหละนะคะ มีข่าตะไคร้นะคะ ต้นแคจ้า นี่ก็มะเขือจ้ะ อันนี้พันธุ์คางคกนะคะ ลายเขียวๆ แล้วก็มะเขือยาว แล้วก็อันนี้เป็นสีขาว มะเขือเปราะสีขาวนะคะ มีอยู่หลายต้นเลย แล้วก็จะมีนี่ค่ะ ดอกชมจันทร์ค่ะ นี่ ดอกชมจันทร์แม่ผึ้งติดดอกแล้ว เดี๋ยวแม่ผึ้งจะทำร้านให้เขานะคะ นี่เขาเลื้อยขึ้นต้นกล้วยแล้ว ทางนี้จะเป็นผักเชียงดาจ้า แล้วก็มะเขือค่ะ แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นมะ เฮ้ย ไม่ใช่มะสิ ชะสิ ชะอมจ้า แล้วก็ผักไชยา กระถิน สะเดานะคะ อู้ ยอด อู้ ดูยอดสะเดา อู้ ดู นู่น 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 เดี๋ยวแม่ผึ้งจะเก็บนะคะ ผักไชยาก็ยอดสวยๆ เลย เพื่อนๆ ถูกฝนนะคะ แล้วก็จะมีใบชะพลู เดี๋ยววันนี้ละเจ้าจะโดนฉันเก็บไปแกงหอยนะคะ นี่ ใบแมงลักนะคะ ใบกะเพราค่ะ สวยๆ เลย โอ้ มดกัดอัตบาเลย <laughs> ขอโทษ <laughs> มดกัดจ้า มดกัด โอ้ มดเต็มใบกะเพราเลยอะ แล้วก็นี่จะเป็นต้นพวงครามที่แม่ผึ้งปลูกนะคะ ใบโหระพา อุ้ย มด โอ้ แม่เอ้ย แม่เวียสมัยคำ นี่ก็เป็นดอกไม้ค่ะ ดอกบานบุรีนะคะ ชวนชม มะละกอ ต้น เรียกว่าอะไรนะ อะไรนะ บอนสี หรือว่าสาวน้อยปะแป้งนะคะ แล้วก็ชะอมจ้า มีใบยะนางค่ะ ใบยะนาง กระชายนะคะ โอ้ มีหลายชนิดอยู่ นี่ทาบาบ อันนี้เป็นขิง ใบเตย สะระแหน่ อันนี้จิ้งจุ้งฉ่ายหรือเปล่าเนาะ ชื่อจำไม่ได้ กุ้ยช่าย ผักแพว แล้วก็อันนี้ อะไรนะ ผักกระแยง โอ้ พลิกจำบาน แล้วก็ต้นหอม อันนี้จะเป็นผักอีลา หอมเปรย์นะคะ แล้วก็แม่ผึ้งกำลังเพาะขึ้นฉ่ายนะคะ นี่กำลังงอกนะคะ ขึ้นฉ่าย แล้วก็จะมีต้นบัว บัวที่แม่ผึ้งเพาะเองจ้าเพื่อนๆ นี่ กระบองเพชรน้องบีมนะคะ บัวเพาะเองจ้า นี่แม่ผึ้งเพาะเองนะคะ นี่ แล้วก็ผักก้านจองนะคะของเรา นี่ สวยงามนะคะ แล้วก็แม่ผึ้งกำลังปลูก ต้นผักสลัดนะคะ แล้วก็ผักกาดขาวจ้า นั่นเป็นต้นผักพวง เอ้ย ไม่ใช่ผักสิ ดอกโพงคราม คะน้ายังไม่ปลูกนะคะ ยังไม่ทำร่อง ฝนตกเปียกร่องเมื่อวานเนาะ ก็มีต้นกล้วย โอ้ ลืมต้นกล้วย ลืมรีวิวต้นกล้วย ต้นนั้นจะเป็นต้นส้มหรือต้นอะไรนี่แหละ แม่ผึ้งปลูกทิ้งๆ แล้วก็เขาก็เกิดนะคะ แล้วก็จะเหลือ อันนี้กล้ากวางตุ้งฮ่องเต้เนาะ แม่ผึ้งยังไม่ได้ปลูกนะคะ เดี๋ยวก็จะปลูกวันนี้แหละ นี่นะคะ แล้วก็จะมีผักบุ้ง ผักบุ้งแก้วที่แม่ผึ้งซื้อมา แล้วก็รากเขางอก แม่ผึ้งเลยเอามาปลูกนะคะ นี่ ผักในสวนของเราก็พอได้เก็บกินจ้าเพื่อนๆ นะคะ สวยงามจ้า พอได้กินจ้า ถ้าคนกินไม่เยอะไม่ต้องหาตลาดนะคะ แค่นี้ก็อยู่ได้ ค่ะ พาเพื่อนๆ มาชมสวนค่ะ ดอกไม้สวยๆ นะคะ นี่ก็คือดอกอะไรนะ ฟ้าประทานพรนะคะ สีขาว สีชมพู แล้วก็สีม่วง ค่ะ เพื่อนๆ